มาเดอบลาลาลายังมีคาถาลุงคำมาเดอบลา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 ยังมีไสยมนต์ดำมาเดอบลาลาลาจะเป่าคาถาสักคำใครจะมาท้าอ้าวระวังกินข้าวหวาลำ
ผมมีคู่อาริก็ชื่อไอ้ที่อยู่ต่างบ้านระบาดเป็นคนชั่วช้าระปากหมาระหยาบก้านขับรถผ่านเมื่อไหร่มันคุยใส่ผมครับท่านวันนี้ขับผ่านไปมันคุยใส่อีกแล้วท่านคิดดู เอ๊ะกูจะเอายังไงดีเพราะเจอหน้ามันทุกทีไอ้นี่ไม่เคยมีเลยเรื่องไมตรีวันนี้ผมจอดรถแล้วเดินลงไปทำใจดีก็นึกว่ามันจะปล่อยแต่มันก็ต่อยนะเข้าที่ตานี่โอ้ยมันเจ็บช้ำที่เบ้าตามันต่อยผมได้ทุกวันทั้งที่ไม่กินเหล้ายามันยิ้มประเหลืองนิ่งๆถ้าบอกแน่จริงก็เดินเข้ามาแต่พอผมเดินเข้าไปมันใส่มาสายเข้าตาโอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยเดี๋ยวกูจะหาลุงคำแล้วกลับมาไอ้ห่าเอ้ยคราวนี้กูจะได้ลูกกันมึงวิ่งให้ทันนะนะไอ้ห่าเอ้
มาเดอบลาลาลายังมีคาถาลุงคำมาเด
ย